3 2 1
วาสนาบ่นำบุญกรรมมาให้สองใจเอาเคียงคู่กัน
บ่เปิดฐานลงไฟลานนะ
พี่น้องแฟนเพลงอันเป็นที่รักยิ่งครับ จากเด็กหนุ่มแห่งลุ่มลำน้ำมูลและลำเซบาย ผู้เกิดมาพร้อมความจนบนที่รับลุ่มแห่งลุ่มลำน้ำมูล บัดนี้เขาพร้อมแล้วที่จะนำความสุขแด่บรรดาแฟนเพลง พี่น้องเอ๋ย ไผว่าอีสานเสาเศร้าเศร้าจะไปว่า มีแต่ความบทเสือนได้แบบป่ามาแล้วจังมวนกัน ผลงานเพลงนี้ฝากไว้กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
วาสนาครับ เอ้า
เออล่ะพี่หมอลำ โอ้ย เขาว่าจะ
มึงก็ขึ้นเนี่ย เขาลงไงแล้ว เออ
อ๋อ
ให้ออยเป็นคน